ส่งน้ำของหลวงพ่อเสือเลยนะหลวงพ่อเสือ คณะกรรมการวัดบางแวกก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือมาให้ผู้สาธารณชนได้กราบไหว้กันนะจ๊ะเรียนเชิญผู้สาธารณชนทุกท่านเลยนะร่วมบุญร่วมกุศลกันมาส่งน้ำนะใกล้จะปีใหม่แล้วนะอีกไม่กี่วันก็ใกล้จะปีใหม่นะปีใหม่ของไทยวันสงกรานต์เป็นประเพณีนะ ส่งน้ำรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะเรียนเชิญจ้ะเรียนเชิญมาร่วมบุญร่วมกุศลกันมาร่วมคุณงามความดีกันอาบน้ำท่าน้ำคลองก็ยังลองน้ำใจน้ำไหนๆสู้น้ำใจของชาวคูหาสวรรค์ไม่ได้สู้น้ำใจของชาวบางแวกไม่ได้สู้น้ำใจของ ชาวจรัญสนิทวงศ์ไม่ได้นะขอโมทนาบุญกุศลแต่สายใจบุญทุกท่านนะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะขอให้มีสุขภาพอนามัยอันแข็งแรงอายุก็ขอให้ยืนถึง 90-80 ปีสุขะก็ขอให้มีกายสุขกายสุขใจพละน้ำใหม่มีความผิวพรรณสุขผ่องใสนะหากมีลูกมีหลานเป็นผู้ชายขอให้สอบเป็นถึงนายทหารเป็นนายกคนต่อไปในภายภาคหน้าเลยนะจ๊ะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเลย เชิญเลยจ้าท่านจะส่งน้ำนะส่งน้ำหลวงพ่อเสือนะเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าดูการต่อตัวความสามารถนะความสามารถของ ศิษย์เจ้าแม่ทับทิมนะศิษย์เจ้าแม่ทับทิมวัดปากน้ำฝั่งเหนือโอ้ยความสามารถนะความสามารถเฉพาะตัวนะลูกหลานบอกลูกหลานไม่อย่าไปต่อนะมีความสามารถที่เขาฝึกกันมานะมาฝึกกันมาเป็นปีๆนะฝึกกันมา เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้า ขอทางหน่อยนะขอทางหน่อยตอนนี้จะได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือนำหน้า นะนำหน้าเลยจ้า